ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Vlog ที่ 2 ของ Isaanly นะคะ วันนี้เรามาอยู่กับ Phoenix
เจลค่ะ
และ
มิวค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาทำ React เพลงใหม่ของ BLACKPINK กับ
Ice
Selena Gomez ใช่ไหม
อือฮึ
Yes
อยาก
สองคนเนี้ยเขามีความสำคัญยังไงไหม BLACKPINK ก็เป็น girl group เกาหลีที่แบบว่ายังไง
โด่งดังมาก
โด่งดังมากประสบความสำเร็จมาก
คือตอนนี้แบบ worldwide นี่คือทุกคนก็ต้องรู้จัก
ถ้า
ใช่จริงๆถือว่าเป็นกระแสแล้วก็
ถูกปะ
อ่า ทุกคนก็รอคอยทุกครั้งของการ comeback ของ
เราจะ
ใช่
Blackpink
เออ
คือแฟนเคป๊อปจะต้องรู้จัก BLACKPINK
เราจะ
ใช่แฟชั่นด้วยวงมันก็รวมไปถึงวงการ
อะอะไรเงี้ย
อืม
อือหือ
แฟชั่นด้วยเพราะว่ามันก็มีแบรนด์ต่างๆ ที่แบบเขาก็ต้องจับตามองว่าคุณจะใส่แบรนด์อะไร
อือหือ
แบบขึ้นเวทีหรือใน
เออ
MV แบบอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เพราะแต่ละคนก็จะแบบว่าเป็นตัวแทนของแบบโอ้โหแบรนด์ดังๆนะซีรีน
อือหือ และนี่คือ Blink กันไหม
Blink ค่ะ
คือ Blink ใช่ไหม
เรียกตัวเองว่า Blink ไม่ได้แต่ว่าตามเพลงของแฟนแบ็ค BLACKPINK ทุกเพลง แต่ว่าเนี่ยเป็นแฟนเพลงของเซเลน่า
เออ อ๋อ โ
อืม
ใช่ก็เลยตื่นเต้นมากกับ
อเค
ด้วยด้วย
เพลงนี
แล้วเซ
ด้วย
้
เลน่าเนี่ยมีความแบบว่า ปังปุริเย่ยังไงบ้าง
ปังปุริเย่เพราะว่าถ้าได้ตามเพลงเซเลน่าหลาย ๆ เพลงนั้นจะเป็นเพลงที่แบบ girl power นิดนึงอะเนาะ
เออ
แล้วก็บางเพลงโอเคเพลงเศร้านั้นก็ดีเพลงคือหลาย ๆ อย่างนางดีแล้วนางก็จะเป็นคนที่แบบเสียงติดเสน่ห์
โอเค แล้ววันนี้เราจะมาดูเพลงที่ชื่อว่า Ice Cream กัน
โอเค
มาดูว่าจะเป็นยังไง เริ่มเลยเดี๋ยวก่อน
ออกตัวก่อนว่าอันนี้ดูแล้วเพราะว่าต้องปั่นวิวตั้งแต่ 11 โมง
คนนี้ดูแล้วแต่อีกสองคนยังไม่ดู
ยังยังยังไม่
ใช่
เพราะ
ว่างเลย
เพราะฉะนั้นนะ
ฉะนั้น
reaction อาจจะแบบว่าไม่ได้ fresh สดใหม่ แต่ว่าคือสามารถดูได้เรื่อยๆแต่ก็อยากจะ
เออ ดูได้เรื่อยๆ สักสอง
อ่ะ
เห็น
ร้อยสามร้อย
spoil นิดนึง
อ่
รอบ
ดีไหมดีไหม
า แล้วจะกะจะกะจะให้ขึ้นร้อยล้านวิวภายใน
ประทับใจไหม
24 ชั่วโมงเนี้ยค่ะ
โอ้โห
ประทับใจไหมประทับใจไหม
ไม่เอาเป็นการ spoil หรือเปล่า
อ๋อโอเคโอเคอ่ะโอเคโอเคอ่ะอ่ะได้ได้ได้อ่ะ
อ่าอ่า
ดูแล้วมาบอกกันมา discuss กัน
ที่
เปิดเสียงสุดเลยนะ
เออ
yeah ready
เริ่มเลย
ready
อือฮะอ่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 ะ
อ่ามาสดใสมาก ตัดผมใหม่แล้วแพทเอ่อลิซ่าคือปิดทำสีเนาะ
ไฮไลท์ใช่สีชมพู
เออเซ็กซี่มากเลยอ่ะ
นาง เซเลน่าคือดีบอกเลย
ดู fresh เออ iconic มาก
ส่วนตัวชอบท่อนเนี้ยเพราะเสียงลิซ่าแบบ continue กับเซเลน่ามาก
ต้องมีอะไรติดหน้าตลอดเนาะคนนี้ เป็นแม่ค้าขายไอติม
ดีมาก
เออ
นอกจากเซเลน่าก็เป็นแบบอ่าพรีเซนเตอร์หรือ brand ambassador อันนี้ไม่ชัวร์นะคะ ของพูม่านางก็เลยใส่ด้วยใน
อ่า
MV จริงๆชอบฉากมากนะเป็นแบบชอบชอบฉากทุกอย่างชอบองค์ประกอบชอบ prop ชุดนี้คือดีค่ะ
ร้องเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเซเลน่า
อ่า of course
โรเซ่โกลเด้นจิซ
พี่ซูสวูยมากเลย
สมกับเป็น visual
เออ อันนี้คือตัวอะไรอ่ะ
I'm not sure ชอบสไตล์การดีที่เจนนี่ดีไซน์การร้อง
เปลี่ยนทรงผมอีกละ
เฮ้ยชุดนี้ดี
เขียวจ้ะ
คือเนี่ยรอทรงผมรอแบบแฟชั่นของลิซ่าอะ
ลิซ่าวิเขียว
สวยมากโอ้ย love Jennie this look มาก ๆผมเอาจริงๆรู้สึกว่าผมสีนี้ดีกว่าหน้าม้าสีทอง
แบบว่าเรา นี่ชอบจีซูชุดนี้ชอบหมวกปีก
อืม
เออ
กว้าง
สีสดมาก
อืมหมวกเจนนี่เก๋มากค่ะ โอ
อ่า
้
swag มาก ชอบสีม่วงมากเลยอ่ะแต่คือตอนนี้ไม่รู้ว่าลิซ่าผมจริง ๆ คือเป็นทรงยังไง
อ่าผมสั้นสีดำเนี่ย
เออ
ดูข้อมือด้วยนะคะ
ข้อมือมีอะไร
อ้าวนาฬิกาบูการีค่ะ ข้อมือนางคอเฮ้ยน่ารัก
เชเลน
ดูจิซู ดูจิซูเอาเอาหน้าลง แล้วก็โรเซ่ก็ลงแบบเรียบร้อย
เออจบแล้ว
อ่า
เป็น Ice cream แบบ ยั่วๆรู้สึกยังไง
รู้สึกว่าต้องต้องดูอีก จริง ๆ นะ เพราะว่ารู้สึกว่าแบบเออยังมันมันมัน
เออ
อืมมัน detail เยอะมัน
มันรายละเอียดเยอะใช่ใช่
detail เยอะ
ก็คือฉากมันค่อนข้างสีสันสดใสใช่ปะแต่ว่ามันจะออกไปโทนแบบโทนโทน sweet อะไม่ได้แบบเป็น pop pop out ขนาดนั้น
ไม่ได้มาแบบ fierce มาก
โทนเกาเอาจริงๆก็แบบโทนเกาหลีฟิลเตอร์แบบ
ไม่คือมันถ้าอันนึกถึงถ้าเทียบนะ
อืม
ตัวเองมีเพลง Ice Cream ของฮยอนอานะคือสีจัดมาก
อ่าอ่าอ่า
ใช่ปะแต่อันเนี้ยจะแบบสี soft แล้วก็ปกติ BLACKPINK จะค่อนข้างแบบ chic cool หนักๆอะไรเงี้ยเป็น
อ่ะเบส
อืม
ใช่แต่ว่าเพลงเนี้ยมันค่อนข้าง sweet ใช
เยอะๆนะฮิปฮอปฮิปฮอป เอาจ่ริงๆอันนี้เป็นแนวเพลงใหม่ที่ที่ Blackpink ไม่เคย ถ้าไม่นับอ่าน้องสเตย์นะคะ
อืม
น้องสเตย์ตอนนี้สองร้อยล้านวิวแล้วค่ะ
เพลงในเพลงในเพลงในบ้านจริงๆก็ดีนะ
ถ้าไม่
แต่ว่าไม่เคยเห็นแบบนี้
อืม อันนี้เป็นเป็นแนวแรกที่ที่ Blackpink
ใช่ แต่ยัง catchy ไหมก็
อืม
ทำ
catchy
รู้สึกว่าเขาพัฒนาแนวทางของตัวเองที่หลุดออกมาจาก
อืม
Big Bang to Anyone มาแบบ ในในในทิศทางเนี้ยที่เป็นของเขาแล้วหรือยังหรือว่าแบบเขายังแบบ
อืม เขายังเขายังเป็น YG นะ แต่ว่าด้วยความรู้สึกเอาจริงๆ ส่วนตัวแล้ว Big Bang 21 แล้วก็ Blackpink ไม่ได้คล้ายกันขนาดนั้น มันมีความคล้ายแต่ไม่ได้เหมือนกัน
อืม
ก็เท็ดดี้
มี
ขนาดนั้น
ปาร์คไงเป็นอันนี้เท็ดดี้ปาร์คไหมเป็นคน
ความมีความ
produce ไหม
ไม่มีหลายคนมันมีอ่ะ produce ของ UMG อ่ะใน Current Scope อ่ะใช่โหที่เขาทอมมี่บราวน์ทอมมี่บราวน์เป็นคน produce ด้วย
อืม อืมแต่ก็ค่ะ
อืม
แล้วก็เยอะแล้วก็อาริอานาแกรนเดเป็นคนช่วยแต่งด้วย
อือหือ แต่โดยส่วนตัวชอบชอบ
อ๋อจริงเหรอ
อืมอืม
สไตล์ของเท็ดดี้อยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืมใช่นี่ก็นี่ก็จะติดสไตล์ของเท็ดดี้เหมือนกัน
แล้วก็
แล้วก็รู้สึกว่า
อือหือ
BLACKPINK มันก็คือเท็ดดี้อ่ะมันก็คือลายเส้นของเท็ดดี้อ่ะ
แต่ว่าก็ดีนะที่แบบว่าหมายถึงว่าอันใหม่ๆได้อืมอืมอืม
แต่ว่าเนี่ยมันมันดูมันฉีก มันดูเป็นฉีกเป็นแบบ ลดความ fierce ลดความแบบเออ
มัน sweet มากขึ้นมากกว่า เห็นความเป็นเฟมรู้สึก
เออ
feminine มาก
แต่เข้าใจว่าในอัลบั้มมันอาจจะมีเพลงที่มันแบบหลายหลายรสชาติเนาะ
ก็ต้องดูก็ต้องดูว่าอันนี้มันแบบยังไง
หลายแบบ
ใช่แต่ว่าปกติเราก็แบบค่อนข้างค่อนข้างหลายสไตล์อะไรเงี้ยเพลงมันก็จะแบบมีทั้งเพลงบางเพลงขี้เล่นมากบางเพลงดูซีเรียสอันเนี้ยที่สำคัญคือชอบซิเลน่ามาก
น่ารัก มากสวยมาก
แฟชั่นดีมา ก
ใช่แล้วก็เอาจริงๆชอบถ้าถามส่วนตัวชอบ costume MV นี้มากคือเยอะมากแล้วก็จะเห็นเลยว่าคือปังตรงที่เอ่อแต่ละคนก็คือหนึ่งแบรนด์ไปเลย
อืม
ใช่
คือคือชอบความ
ของลิซ่าเป็นอะไรเซลีนใช่ไหม
ชอบความมันอันนี้เป็นมีเอ่อใส่เครื่องประดับของบูการี
อือหือ
แล้วก็ชุดเจนนี่ก็เป็นชาแนลโร
อืม
yeah of
เซ่แล้วก็
แฟนคลับ
course
เมื่อกี้เห็นที่มันเป็นอ่า
ตัวยง
craft อะเป็น handkerchief ของ
อือหือ
เออ
ดีออก็จีซูอะไรอย่างเงี้ย
อือหือ
คือแต่ละแต่ละคนก็สามารถดีไซน์แบบ character แล้วก็คือเสื้อผ้าหน้าผมดีทุกๆ
อืม
ครั้งที่รอการ comeback สิ่งหนึ่งที่รอมากกว่าแนวเพลงคือใช่คือ
คือแฟชั่น
costume และ prop
อือหือ
ซึ่งก็คิดว่าหลายๆคนก็ก็รออย่างนั้น
เออ
แล้วมันก็พอทุกครั้งมันเลยเป็นที่จับตามองว่าแบบครั้งนี้มันจะเป็นแบบไหนมันก็กำหนดไปถึงแบบเอ่อเกี่ยวข้องกับวงการแฟชั่นด้วย
แต่ถามว่าฉันมีปัญญาซื้อแบบนั้นใส่ไหม ฉันไม่มี ฉันไม่มีจ้ะ
ซีลีนซีลีนฉันคือรักซีลีนมาก
เออ มันมันเกินเบอร์แต่ว่า
แล้วคำถามอ่าต่อ
หึ ไม่แต่ว่าแต่เขาจะบอกว่าของเซเลน่าสวยมาก แล้วก็ด้วยความที่แบบลุควินเทจมันสูตรนางมากๆ โดยเฉพาะฉากที่อยู่บนรถอะฉากที่อยู่บนรถคือแบบว่าอุ้ยชุดนั้นสวยปังมากกับของ
อืม
BLACKPINK จริงๆชอบชุดสีขาวนะ
ชุดขาวชุดไหน
รู้สึกว่า สีขาวที่เป็นที่เป็นโทนสีขาวทั้งหมดที่ I บอกว่า
ขาวดำ
ผมเขียวเหรอ
ผมผมเขียวใช่
อ๋อผมเขียวชุด
เออ
ผมเขียวแล้วก็เจนนี่ผมเขียวใช่ชุดนั้นคือคือปกตินางจะไม่ค่อยใส่ชุดที่เข้ากันนึกออกปะอย่างมากก็คือแค่กางเกง
สปอร์ตสปอร์ตใช่ไหม อืม อ่า
อ่า
ทรงเดียวกันแต่อันนี้คือแบบโทนสีทุกสิ่งอย่างแล้วฉากนั้นมันน่ารักมาก
อ่า อ่า
มีความรู้สึกว่าเขาอาจจะแบบปรับปรับโทนของแบบธีมระหว่าง BLACKPINK กับเซน่าให้แบบเจอกันตรงกลางเพราะว่า
ด้วยแนวเพลงด้วย
ใช่
เพราะว่ารู้สึกว่าคือแบบ
แหละด้วยแนวเพลง อืมอืม
เอ่อจะให้แบบฝั่ง BLACKPINK มาแบบเปรี้ยวราด
แต่ว่าไม่ได้นะเพราะเซเซเลน่าก็เคยเปรี้ยวราดนะตะกีตะกี
อะไรอย่างเงี้ยก็คงไม่ได้เพราะมันจะ มัน มัน
อ๋อ
ไม่ใช่หมายถึงว่ามันก็จะแบบไป drop นางหรือเปล่าแต่จริงๆนางก็ใส่บิกินี่ใช่ป่ะเมื่อกี้เหมือนเป็นบิกินี่เบาๆข้างในอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่มันเป็นวินเทจบิกินี่
ก็เหมือนแบบ
เอาจริงๆสองคนเนี้รู้สึกว่าไม่มีทาง
ประมาณนั้น
drop กันได้ เพราะว่าต่างคนต่างปังมาก
ใช่ ใช่
อืม
ไม่แต่ว่าอันนี้โดยส่วนตัวนะแบบว่าอันเนี้ยในบรรดาที่ Blackpink collab ด้วยมาเนี่ย
อื ม
อันเนี้ยเสียงเซเลน่าเข้ากับ Blackpink สุดนะ
กับ Blackpink
เออ
ว่าไป
เรารู้สึก
ว่า
ถ้าเป็นกับ
ว่าเซ
สั้น
เลดี้กาก้าก็จะแบบตัดกันแบบอีกคนละอีกคนละใช่
เลน่า ใช่เพราะกาก้าค่อนข้างโทน
ใช่คืออันเนี้ยโทนแบบส่งกัน
ต่ำเนาะ เซเลน่ากับจีซูและเจนนี่ไปด้วยกันได้มาก แล้วแบบแรปของลิซ่ามันแบบมันมันมันยัง cool อยู่แต่มันมันไปได้แบบมัน
อืม มีเออเสียงมันอะ
flow มันดีมาก
อืม แล้วมันฟินตรงที่เขาร้องผัดกันร้องเยอะด้วยไม่เหมือน Sour Candy อะมันแบบนิดเดียวแล้วมันก็อ้าวจบแล้วเหรอ
อืม เสียงโรเซ่ ด้วย
แต่นี้มันเหมือนกับว่า
เพลงนั้นมันสั้นด้วยแหละ
เออมันเหมือน
อันนี้ก็สั้นนะเอาจริงๆอันนี้ก็สามนาทีซึ่ง
อันนี้ก็สั้นเหรอ
แต่ว่า Sour Candy มันสองนาทีนิดๆเนี่ยใช่ไหม
ซึ่งแบบเออสอง เจออันนี้ก็สองนาทีกว่าอืมแต่จริงๆ
อืม
เออ
คือคืออยากรอรอ MV Sour Candy แบบที่มันเป็น MV แบบเป็นคนอะเพราะว่า
อยากได้เหมือนกัน
อยากได้ชุดกันเลยมาก
อือฮะ
เออ
ๆน่าจะปัง
ก็ต้องติดตามต่อไปจริง ๆแล้ว Blackpink เนี่ยคือทำตลาดเวลาเขาอยู่ที่เกาหลีเนี่ยเขาจะอยู่ที่
เออ
YG ใช่ไหม แต่เวลาที่เขาไปอยู่อเมริกาเนี่ยเขาจะอยู่ภายใต้ Interscope
อืม UMG The School
ถูกไหม เพราะ ฉะนั้นเนี่ยเซเลน่าตอนนี้ก็อยู่ Interscope Lady Gaga ก็อยู่
UMG เหมือนกัน
In Interscope เพราะ
Girl Power ดู
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันเป็นเหมือนทั้งแบบกลไกในการ
อารีอานาด้วย
กลไกในการแบบโปรโมทการตลาดในในอเมริกาคิดว่าแบบ Blackpink จะแบบได้ขึ้นเวทีแกรมแกรมมี่บ้างไหมได้ขึ้นได้แบบ
Hope so
อ่ะมีโอกาสหนูนะเอาจริงๆ
เออได้แบบว่าทำ break record
คือโดยส่วนตัวรู้สึกว่าตอนนี้เคป๊อปอะค่อนข้างมี power มากขึ้นมากแล้วแบบอย่างที่เราเห็นว่าบางทานอะไรเงี้ย
อืม
BLACKPINK เงี้ยแล้วอีกหลาย ๆ วงเลยที่จริง ๆ แบบว่าในอเมริกาก็โด่งดังมากแค่แบบเรายังไม่เห็นเป็นรูปธรรมมากขนาดนั้น
อ่าและ
ถ้าเพราะฉะนั้นถ้าอยากให้ Blackpink ได้เข้าชิงนะคะ
ในอนาคตอาจจะไปได้มาก
Shazam นะคะ แล้วก็ซาแล้วก็อ่า Spotify นะคะ YouTube Premium นะคะ iTunes นะคะ
วนไปเลยค่ะวนไปเลยค่ะ
เออ
อ่าช่วยกันค่ะ
เออ
จริงค่ะ
ก็ฝากนะคะเอาราคาไปแล้ว ก็ฝาก
เอาละมึง girl power
จริงๆ อันนี้คืออ่า
นะคะ
เออ
นะครับ
อ่า Lady Gaga เป็นแม่ค่ะ
จริงเป็นแม่ก็ยังไงก็ต้องฝากสาวอีสานลิซ่านะคะ จาก
อือหือ
บุรีรัมย์แล้วก็ BLACKPINK เซเลน่าไว้ด้วย
อือหือ
ก็หวังว่าแบบเพลงนี้
ฝาก Blackpink ไว้ด้วยนะ
อะ เอออัลบั้มนี้แบบจะทำให้แบบ BLACKPINK ได้ไปอีกอีกระดับหนึ่งของการเป็นศิลปินนักร้องเกาหลีเอเชีย
ใช่อยากเห็นน้อง
นักร้องไทยคนหนึ่งเนาะ
อยากเห็นน้องไป
เนาะอาจ
ได้ไกลๆกว่านี้ไปได้อยู่เรื่อยๆปังๆแล้วก็แบบได้ผลตอบรับที่ด
เออเนาะเพราะว่าเขาต้องเป็นแบบ เออแล้วเขา
ี
ที่แน่ฉันจะต้องไปดูอีกรอบนึงโดยที่ไม่มีสองคนนี้
เออ
ฉัน ฉัน ฉันต้องดู
และที่สำคัญก็คือการแบบเป็นแรงบันดาลใจให้แบบเด็กไทยที่แบบว่าอยากเห็นตัวเองบนเวทีโลกแบบไปโกอินเตอร์ไม่ใช่แค่แบบเกาหลีละ
อืม
ตอนนี้คนเกาคนไทยไปเกาหลีเยอะใช่ไหม
อ่าฮะ
ๆอืม
ในอนาคตเราจะได้เห็นแบบนักร้องที่แบบคนไทยบอยแบนด์
เอาจริงๆอะไอไอรู้สึกว่ามันแบบ
เกิร์ลกรุ๊ปอะไรอย่างเงี้ย
มันไม่ใช่แค่แบบว่ากับว่าคนไทยไปไหน แต่รู้สึกว่าแบบเขาเขาสิ่งที่เขาทำอ่ะ มันจากจากจุดเล็กๆแล้วไปได้ไกลขนาดเนี้ยมันเป็นความมันเห็นค่าของความพยายามอ่ะ
อืม
หลายๆคนก็เลยได้รู้สึก
เนาะ
inspiration จากวงนี้และหลาย ๆ วงเหมือนกันอะไรเงี้ย ซึ่งแบบเราได้เห็นแล้วว่าจริงๆแล้วเคป๊อปแบบมันไม่ได้ง่าย แต่ว่าแบบ
เออ มันไม่ง่าย
ใช
คือเราถ้ามองดูจริงๆแล้วโครงสร้างแบบไม่ใช่แค่ว่าเพลงอย่างเดียว
่
แต่คือแบบการทำฟิล์ม การทำภาพ
อือฮึ
การทำวิดีโอ แล้วมีแฟชั่นที่ใส
แล้วจริงแล้ว YG เป็นสายที่เอ่ออันนี้ก็คือในเรื่องผีๆอันนี้คือเรื่องดีที่ว่า
่
YG ใช้อ่าฉากที่ลงทุนกับฉาก
อื
อืมซึ่งเมื่อกี้ฉากก็น่ารักโอเค
อืม อืม ซึ่งมันดี
สมมงอยู่
เนาะเพราะฉะนั้นคือธุรกิจสร้างสรรค์เนาะ MV เพลงอะไรพวกเนี้ย ประเทศไทยก็ถ้าอยากขายก็ควรขายบ้างจะได้แบบว่า
อืม จริงๆเราเชื่อว่าถ้าอุตสาหกรรม
หารายได้เข้าประเทศ
อุตสาหกรรมบันเทิงถ้าบริหารดีๆ มันก็คงจะดีได้จริงๆนะ
เนาะส่งออกเนาะมันไม่ใช่แค่เพลงด้วยนะ
อืม
เพลงมาพร้อมกับภาพยนตร์แฟชั่นอาหาร
อือหือ
ใช
อือหือ
ศิล่ ปะ โหทุกอย่างแบบวันหนึ่งอยากเห็นแบบคนที่แบบ
หวังว่าหวังว่าวันข้างหน้าเราจะได้
คนไทยอ่ะ
reaction เพลงไทยที่ดัง ๆเช่นกัน
เออแล้วไปแบบเวทีโลกไปแบบ
โอเค
worldwide สร้างอะไรที่เป็นผลงานที่มันแบบมีความเป็นสากลเข้าถึงคนได้
อือหือ อือหือ
แล้วก็แบบเราก็จะได้มีเอ่อ
อือหือ
inspiration ที่ให้มีให้กับคนที่แบบอ่ะมี passion เพื่อเป็น inspiration
เออเด็กทุกวันเนี้ยที่โรงเรียนก็รู้จักแบ็คพิงกันหมด
ฉันขอ ฉันขอกลับไปดูก่อนได้ไหม อีกรอบหนึ่งโอเค
ได้ ได้งั้น
เดี๋ยว
ใช้ YouTube Premium ด้วยนะคะ
เดี๋ยว เอองั้นก็เดี๋ยวจากกันไปเท่านี้แล้วกันขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะครับ
แน่นอนจ้ะ
อย่าลืม
สนับสนุน Blackpink ด้วยนะคะ
เออและอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ Isaanly
ตุ้ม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  เออ
จะดึงดึง
ด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่ครับวันนี้ บ๊ายบาย
안 녕하세요.